I'm dying. Help me.
Huh?
Oh, hell no!
Huh?
กวนตีนขมับแม่ง
มันเป็นสตีนอะไรกันวะ เหงาเหรอ
Twelve seconds later.
เจ็บจุก เจ็บจุก ไอ้สัตว์
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะมีอีกไหมไอ้งามไส้
อันตีไอ้เหี้ย เกิดมันเกิดมันเกิด
ไม่ขนาดมึงนี่เลย
เฮ้ยกิวเดอร์กิวเดอร์กิวเดอร์ อยู่ในนี้อยู่ในนี้แหละอยู่ในนี้แหละเทปฟ้าปากด้านล่าง
สวยค่ะ
อย่าเหงาปากไอ้พวกควายอืมอย่าเหงาปากไอ้สัตว์เหงาปากเหรอเหงาปากเหรอ
ซุปเปอร์ครีปถูกส่งออกไปแล้ว
ปากดีแค่ไหนก็แพ้อยู่ดี